สำหรับทางด้านปริยัติที่เราจดจำมานั้นกับภาคปฏิบัติผิดกันมากต้องได้ผ่านทางภาคปริยัติและภาคปฏิบัติแล้วจะพูดได้อย่างฉะฉานคนเรานะ
ครับ
ถ้ามีตั้งแต่เพียงเรียนมาเรียนมาเฉยตามภาคปริยัติจะเรียนจบพระไตรปิฎกมันก็ไม่พ้นเป็นหนอนแทะกระดาษแล้วเข้าใจไหมเป็นหนอนแทะกระดาษ
เข้าใจ
กิเลสไม่ได้ถลอกปอกเปิกเลยถ้าเข้าสู่สงครามคือภาคปฏิบัติแล้วนั่นแหละเราจะเห็นความจริงเหมือนทหารที่เรียนวิชาการรบมาอย่างช่ำชองก็ตามแต่ไม่ได้เข้าแนวรบก็ยังไม่มีความหมายอะไรนะต้องเป็นผู้เข้าแนวรบนั่นแหละออกมาแล้วรอดตายออกมาแล้วจะพูดได้อย่างอาถรรพ์ชาญชัยในเหตุการณ์ต่างๆในสนามรบว่างั้น
ครับ
นี่ก็เมื่อเข้าภาคปฏิบัติแล้ว เราจะรู้สิ่งต่างๆขึ้นจากภาคปฏิบัติเหมือนกับเขาเราเข้าสู่สงคราม ศัตรูมาแบบไหนแบบไหนที่ควรต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยวิธีใดเราจะทราบในสนามรบ
ครับ
ทางภาควิชาพูดเป็นกลางๆไว้เท่านั้นแหละ
ครับ
ตัวที่ซอกแซกซิกแซกที่สุดในเหตุการณ์ต่างๆจะเป็นผู้เข้าสู่สงครามนั่นแหละเป็นผู้เห็นเองเจอเอง
ครับ
อันนี้ภาคปฏิบัติก็เหมือนกัน เรื่องอาจเรื่องธรรมเรื่องกิเลสทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่ได้มาในตำรานะกิเลสมีแต่ มีไอ้คำว่าตำรามีแต่ชื่อของกิเลสมีแต่ชื่อของธรรมะมีแต่ชื่อของบาปของบุญของนรกของสวรรค์ ตัวที่จะตัวเหตุตัวการที่จะไปนรกสวรรค์ไปนิพพานเป็นบาปเป็นบุญจริงๆคือตัวใจ
ครับ
เนี่ยเมื่อภาคปฏิบัติเป็นภาคปฏิบัติแล้วต้องเป็นเรื่องของใจ